สวัสดีในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด ค่ะทุกคน ใครประกอบกิจการร้านค้าปลีกมั่งเอ่ย หรือว่าไม่ว่าจะขายสินค้าอะไรก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้ปิ่นจะเสนอ ห้า วิธีสำหรับการลดต้นทุนสำหรับธุรกิจร้านค้าปลีกค่ะ แน่นอนว่าธุรกิจค้าขาย ใครที่สามารถลดต้นทุน โดยเฉพาะธุรกิจร้านค้าปลีก การบริหารจัดการถือเป็นสิ่งสำคัญค่ะ จึงอยากจะมาแนะวิธีการลดต้นทุนเพิ่มกำไรให้กับผู้ประกอบการในกลุ่มนี้ ซึ่งไม่ว่าจะขายสินค้าอะไรอยู่ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้ มาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เบื้องต้น ผู้ประกอบการต้องรู้ก่อนค่ะว่าธุรกิจร้านค้าปลีกของเรานั้นมีต้นทุนอะไรบ้าง ด้วยหลักๆแล้วจะอยู่ที่ต้นทุนค่าดำเนินการเช่น ค่าเช่า ค่าสาธารณูปโภค เงินเดือนพนักงาน ค่าใช้จ่ายในการขายและการตลาด ค่าอุปกรณ์สำนักงาน ค่าประกัน และค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับกฎหมาย ค่าซ่อมแซม และค่าบำรุงรักษาเป็นต้น เห็นไหมคะว่าไม่ว่าต้นทุน ค่าใช้จ่าย มีอยู่หลายปัจจัยนะคะ ฉะนั้นผู้ประกอบการจะทำอย่างไร ถึงจะสามารถลดต้นทุนเหล่านี้ได้ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอ ห้า วิธีด้วยกัน หนึ่ง ใช้เทคโนโลยีเข้ามาบริหารจัดการ งานส่วนใดก็ตามที่ต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการมาก กินเวลาพนักงาน วิธีหนึ่งค่ะที่ใช้ได้ผล และมีประสิทธิภาพสำหรับการลดต้นทุนการดำเนินงานก็คือ การใช้ตัวช่วยในการบริหารธุรกิจ และกระบวนการเพื่อเปลี่ยนขั้นตอนต่างๆที่คุณทำเองได้ ให้เป็นอัตโนมัติ เช่น การตรวจสอบสินค้าในคลังและการคืนสินค้า ชั่วโมงที่ปฏิบัติงาน รายการสินค้าขายดี รายงานยอดขายประจำวันและอื่นๆ โดยใช้ระบบ พี โอ เอส อัจฉริยะ ซึ่งสามารถนำไปรวมกับซอฟต์แวร์ทำบัญชีและมีระบบการจัดการที่มีประโยชน์ดังนี้ ระบบบริหารสินค้าคงคลัง ระบบบริหารพนักงาน ระบบ ซี อาร์ เอ็ม หรือการบริหารความสัมพันธ์กับลูกค้า การใช้ซอฟต์แวร์ทำบัญชี บริหารทรัพยากรมนุษย์ และบัญชีเงินเดือนในการทำธุรกิจเพื่อลดเวลาที่ใช้ไปกับงานเอกสาร การใช้ซอฟต์แวร์และระบบดังที่กล่าวมาจะช่วยปรับปรุงขั้นตอนการทำงาน และเพิ่มประสิทธิภาพ และยังสามารถทำการแก้ไขและเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วค่ะ ที่สำคัญที่สุดคือช่วยลดความผิดพลาดที่เกิดจากพนักงาน ซึ่งหมายความว่าเวลาที่ใช้ไปกับการแก้ไขข้อผิดพลาด จากการทำงานของพนักงานจะลดลงด้วยเช่นกัน สอง ใช้โซเชียลมีเดียให้เกิดประโยชน์สูงสุด วิธีที่ยอดเยี่ยมวิธีหนึ่งในการลดต้นทุนการดำเนินงานของธุรกิจค้าปลีกก็คือ เปิดร้านค้าออนไลน์ และต่อไปนี้คือประโยชน์ข้อสำคัญที่สุดของการมีร้านค้าปลีกออนไลน์ สามารถขายสินค้าได้ทั่วโลก โดยไม่ต้องเสียค่าเช่า ค่าประกัน ค่าตกแต่งภายในและอื่นๆ เข้าถึงผู้คนได้มากขึ้นและเพิ่มโอกาสในการสร้างยอดขาย เปิดร้านได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์ สิ่งหนึ่งที่ควรคำนึงก่อนจะเปิดร้านออนไลน์คือ การบริหารสินค้าคงคลัง คุณต้องระวังในเรื่องของการจัดสรรสินค้าหน้าร้านและร้านออนไลน์เพื่อไม่ให้เกิดปัญหา สาม การจ้างพนักงานชั่วคราว การจ้างพนักงานชั่วคราวคือการมอบหมายงานให้บุคคลภายนอก ซึ่งเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมและมีประสิทธิภาพในการลดต้นทุนการดำเนินงาน คุณควรจ้างพนักงานชั่วคราวให้ทำงานในส่วนที่ไม่จำเป็นต้องใช้พนักงานประจำ ตัวอย่าง งานในธุรกิจค้าปลีกที่สามารถใช้พนักงานชั่วคราวทำได้ได้แก่ การบันทึกข้อมูล การทำโซเชียลมีเดีย และการตรวจสอบสต็อก การจ้างพนักงานชั่วคราวจะช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานในธุรกิจค้าปลีกของคุณได้นะคะ ประหยัดค่าใช้จ่ายในการสัมภาษณ์ การจัดหาพนักงาน การจ้างและการอบรม ได้งานที่เร็วและดีกว่า เนื่องจากเป็นการจ้างผู้ที่สามารถใส่ใจกับงานได้อย่างเต็มที่ เทียบกับคุณที่ต้องทำหน้าที่หลายอย่างพร้อมๆกัน ก่อนจะตัดสินใจจ้างพนักงานชั่วคราว ควรพิจารณาลักษณะงานก่อนค่ะว่า มีข้อมูลสำคัญ สัญญาทางกฎหมาย การปกป้องข้อมูลหรือไม่ และคุณจะสังเกตการบริหารพนักงานจากภายนอกได้อย่างไร สี่ เลิกจดใส่กระดาษ บันทึกข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ ทุกวันนี้คุณยังจดข้อมูลใส่กระดาษอยู่หรือไม่คะ การทำเช่นนี้จะเป็นการสร้างต้นทุนโดยเปล่าประโยชน์ ทุกวันนี้เทคโนโลยีพัฒนาไปไกลมากแล้วค่ะ วิธีที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งที่จะช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานก็คือแนวคิดรักโลกนั่นเอง แนวคิดรักโลกเป็นผลดีกับทั้งสิ่งแวดล้อมและธุรกิจของคุณ โดยมีเคล็ดลับง่ายๆก็คือ หนึ่ง ใช้และซื้อกระดาษให้น้อยลง โดยเริ่มจากคิดหาขั้นตอนการทำงานที่ไม่จำเป็นต้องใช้กระดาษ สอง ใช้ระบบคลาวด์และบันทึกไฟล์ข้อมูลของคุณบนเครือข่ายคลาวด์อย่าง Google Drive ซึ่งสามารถแก้ไขไฟล์ได้ทันที ห้า ลดอัตราการลาออกของพนักงานค่ะ บุคลากรคือทรัพย์สินที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกๆธุรกิจ โดยเฉพาะธุรกิจขนาดเล็ก และนี่คือเหตุผลหลักว่าเหตุใด การลาออกของพนักงานจึงมีค่าใช้จ่ายมากมายเมื่อมีพนักงานออกจากบริษัทไป ปัจจัยที่คุณควรคำนึงเมื่อคำนวณค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการลาออกของพนักงานได้แก่ หนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการจ้างพนักงานใหม่ เช่น การลงประกาศรับสมัคร การสัมภาษณ์ การคัดกรอง การจ้าง สอง ค่าใช้จ่ายในการเตรียมพร้อมพนักงานใหม่ เช่น ระยะเวลาการอบรม สาม กำลังใจของทีมและวัฒนธรรมการทำงาน โดยเฉพาะเมื่อพนักงานที่เป็นที่รักของผู้อื่นลาออก และคนอื่นๆเกิดคำถามว่า เพราะเหตุใด หรือคิดว่าจะลาออกเช่นกัน สี่ ประสิทธิภาพการทำงานที่หายไป พนักงานใหม่อาจใช้เวลา หนึ่งถึงสอง ปีในการทำงานได้ระดับเดียวกับพนักงานเดิม ห้า ความผิดพลาดจากมนุษย์ พนักงานใหม่มีโอกาสทำผิดพลาดมากกว่าพนักงานเดิม เพราะพวกเขายังไม่คุ้นเคยกับระบบหรือขั้นตอนการทำงาน ปัจจัยเหล่านี้อาจนำไปสู่ค่าใช้จ่ายที่สูงได้ โดยเฉพาะเมื่ออัตราการลาออกสูง วิธีหนึ่งในการลดต้นทุนการดำเนินงานในธุรกิจของคุณคือ การใส่ใจความสุขของพนักงานค่ะ สาม ข้อต่อไปนี้คือสิ่งที่คุณควรเน้นหากต้องการรักษาพนักงานให้ได้มากขึ้น หนึ่ง การเติบโต สอง คุณค่า สาม ความใส่ใจ การให้โอกาสพวกเขาได้เลื่อนขั้น เช่น จากพนักงานเสิร์ฟไปเป็นหัวหน้างานและเป็นผู้จัดการ คือวิธีที่ดีในการรักษาพวกเขาไว้ค่ะ คนเราให้ความสำคัญกับลักษณะบริษัทที่พวกเขาทำงานให้ และเรื่องที่ว่างานของพวกเขามีคุณค่าต่อบริษัทหรือไม่ และยังชอบทำงานในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนและเคารพซึ่งกันและกัน แสดงให้พนักงานของคุณเห็นว่าคุณเห็นคุณค่าของพวกเขา และใส่ใจพวกเขาโดยการสร้างบทสนทนาที่มีความหมายและการกระทำต่างๆ เช่น การจ่ายค่าจ้างอย่างเป็นธรรม การขึ้นค่าจ้างให้อย่างสม่ำเสมอ ประกันสุขภาพเป็นต้น